สวัสดีค่ะร้านทอเจริญแท็กเตอร์ค่ะ อัปเดตสินค้าใหม่สองรายการนะคะ ใครที่ต้องการ สามสิบหก เอช พี นะคะ ลูกค้าที่โทรมาสอบถามหา สามหก สามหก เอช พี ตอนนี้มีสินค้าเข้าแล้วค่ะ มีสองคันจัดมาให้สองคันเลย สามสิบหก เอช พี นะคะ ยางดีสี่เส้นทั้งสองคันนะคะ คันนี้ยังไม่ล้างนะคะ ลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ยังไม่ล้างนะคะ ยังไม่ล้าง คันนี้จดทะเบียนปีประมาณปีห้าแปดนะคะ ประมาณปีห้าแปด อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นค่ะ อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้น ยางดีสี่เส้นนะคะ คลัตช์ไม่เคยตัด เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ คลัตช์ไม่เคยตัด เกียร์ไม่หอนนะคะ รถไม่ผุนะคะ รถไม่ผุ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สามพันสามร้อย อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ตัวนี้เปิดราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นนะคะ เครื่องดีเกียร์ดียางดีสี่เส้นนะคะ สีเดิมนะคะ รถไม่ผุนะคะ รถไม่ผุ เดี๋ยวถ้าล้างออกก็จะสวยนะคะ ลูกค้า รถไม่ผุ รถไม่ถือว่าโทรมนะคะ รถสภาพประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล ส่งฟรี สองร้อย กิโล เครื่องดีเกียร์ดี ราคานี้ไม่รวมปรับสภาพนะคะ ราคานี้ล้างและเปลี่ยนของเหลวให้ ราคานี้ล้างและเปลี่ยนของเหลวให้นะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโลนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ อุปกรณ์ได้สามชิ้น เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ คันต่อไปค่ะ สามสิบหก เอช พี เช่นกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าสองคันนี้จะเป็นคันไหนปีห้าเก้านะคะ มีปีห้าแปดกับห้าเก้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคันนี้แหละ คันนี้ยางดีสี่เส้นค่ะ ยางดีสี่เส้น เครื่องดีเกียร์ดี สีเดิมทั้งคัน รถไม่ผุนะคะ รถไม่ผุนะลูกค้ารถไม่ผุไม่โทรมนะคะ ตามสภาพที่เห็นเลย รถยังไม่ล้าง รถยังไม่ล้างค่ะ เพิ่งเข้ามาไล่ๆกันนะคะ เมื่อคันนั้นเข้ามาเมื่อวาน คันนี้เข้ามาวันก่อนนะคะ เข้ามาไล่ๆกันเลย รถยังไม่ล้างนะคะ คลัตช์ไม่เคยตัด อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจคันไหนสามารถติดต่อได้เลย คันนี้ยังไม่เคยแกะนะคะ ซีลซ้ายขวาหน้าหลังคลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ เครื่องดี เครื่องดี เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ให้นะคะ เปลี่ยนฝาครอบตัวนี้ให้ เปลี่ยนฝาครอบไฟให้ แล้วก็ของเหลว เปลี่ยนของเหลวแล้วก็กรองให้นะคะ ราคานี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ฝาครอบไฟแล้วก็ของเหลวนะคะ แถมไปด้วยของเหลวและกรองนะคะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สนใจคันไหนติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ราคาต่อรองได้ทุกคันค่ะ มาดูเปรียบเทียบกันได้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ล้างทั้งสองคัน ขอโอกาสล้างก่อน <laughs> เดี๋ยวไปชมคลิปการใช้งานกันค่ะ ทดลองขับตัวนี้ค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม อีกรอบนึง อีกรอบนึง สีเดิมทั้งคันค่ะ ไม่ผุไม่โทรมอีกรอบนึง มาดูคันต่อไปกันค่ะ อีกคันหนึ่ง สามสิบหก เอส พี เช่นกันค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์จัดให้ไปสามชิ้นนะคะ สนใจตัวไหนก็สามารถมาเลือกได้เลย รถยังไม่ล้างทั้งสองคันค่ะ ไม่ผุไม่โทรม เครื่องดี เครื่องแน่นทั้งสองคันนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ส่งฟรี สองร้อย กิโลค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ
ก็สวยแล้ว
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ร้านทเจริญค่ะ ตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมได้ค่ะ มาต่อรองราคาหน้างานได้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกก็แอดไลน์สอบถามได้นะคะ เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโลนะคะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล ร้านอยู่วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาจะเห็นถนนสี่เลนนะคะ ร้านตรงข้ามจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงเทรลเลอร์นะคะ ที่จอดวางขายหน้าร้านนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ